สวัสดีค่ะ หมอน้ำหวานนะคะ วันนี้เราจะมาดูบทที่สี่คณาเภสัชกัน อันนี้จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มธันวาหกสามนะคะ เริ่มมาตั้งแต่คราวที่แล้วเนาะ ครั้งที่สี่ละ เอ้ย ครั้งที่สามนะ ครั้งนี้ครั้งที่สาม บทที่สี่คณาเภสัชนะคะ คณาเภสัชคืออะไร คณาคือหลายๆอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการจัดหมวดหมู่ตัวยาหลายสิ่งตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปมารวมกันโดยเรียกเป็นชื่อเดียว เรียกเป็นคำตรงตัวยา หรือเรียกเป็นคำศัพท์ก็ได้ อันนี้คือคณาเภสัชออกสอบตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะว่าคณาเภสัชคืออะไรนะคะ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับคณาเภสัชนะ เพราะฉะนั้นคณาเภสัชคือการจัดหมวดหมู่ตัวยา หลายสิ่งตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปเรียกเป็นชื่อเดียว เป็นคำตรงตัวยาแล้วก็เป็นคำศัพท์นะคะ ตัวพิกัดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบทนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพิกัด แล้วก็พิกัดเนี่ยออกสอบน้อยลงเรื่อยๆนะ จากที่ผ่านมาประมาณ สามสี่ ปีเนี่ยค่ะ ตัวพิกัดออกสอบน้อยลงเรื่อยๆ แต่ที่ออกสอบเยอะคือจะเป็นตัวสสม แต่ก็ยังมีประโยชน์ในการจำตัวพิกัดอยู่ เพราะว่ามันเอาไปใช้เวลาที่เราจะไปท่องจำในตัว พวกยาสามัญพวกนี้นะคะ แล้วก็ ยังมีออกสอบทั้งใน เวชด้วย เพราะว่าในเวชเนี่ยก็จะมีเภสัชในเวชอยู่ด้วยนะคะ คราวนี้ขอมาย้อนความจำเรื่องตัวยาหน่อย ตัวยาคือเภสัชวัตถุชิ้นเดียวนะ ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ตัวยาคือเภสัชวัตถุเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์สิ่งของอะไรก็ตาม หรือจะเป็นธาตุเนี่ย ชิ้นเดียวเราเรียกว่าตัวยา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอามารวมๆกัน โดยมีโครงสร้างยาที่เราเรียนเรื่องเภสัชกรรมไปแล้วเนี่ย อันนั้นเราจะเรียกว่ายานะคะ อันนี้คือตัวยา นะคะ เอาตัวยาหลายๆอย่างมารวมกันขึ้นไปตั้งแต่สองสิ่งนะ โดยที่เรียกเป็นชื่อเดียว เป็นคำตรงตัวยาหรือเป็นคำศัพท์ก็ได้ คือคณาเภสัช ถัดมาแล้วเราตั้งพิกัดขึ้นมาเพื่ออะไรล่ะ เราจะตั้งพิกัดเนี่ยก็เพื่อ หนึ่ง คือสะดวกในการจดจำ สอง สะดวกในการเข้าตำรา สาม คือสะดวกในการปรุงยานะคะ จดจำเข้าตำราปรุงยา แล้วก็เวลาที่จะตั้งพิกัดเนี่ยต้องอาศัยอะไรก็คือ หนึ่ง คือรสยาไม่ขัดกัน สรรพคุณเสมอหรือคล้ายคลึงกัน มันจะไม่เหมือนกับตอนที่เราตั้งตำรับยานะ ในเภสัชกรรมที่เราเรียนไป คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งตำรับยาเนี่ย มันจะต้องมีตัวยาตรง ตัวยาช่วย ตัวยาชูกลิ่นชูรส ใช่ไหมคะ ตัวยาประกอบอ่ะ สามสี่อย่างนี้ต้องมี แล้วบางครั้งมันอาจจะมีตัวยาที่ขัดกันบ้างนิดหน่อย เพื่อที่จะไป ช่วยในการสิ่งที่มันมีโรคแทรกโรคตาม แต่ถ้าเป็นพิกัดเนี่ยรสยาจะต้องไม่ขัดกันเลยนะคะ ต้องไปในทางเดียวกัน แล้วสรรพคุณเนี่ยก็จะเสมอหรือว่าคล้ายคลึงกัน คราวนี้น้ำหนักของส่วนพิกัดยา เวลาที่ในพิกัดยาเนี่ยเราจะไม่ได้ระบุไว้ว่าใช้เท่าไหร่ หรือบางครั้งก็จะมีเครื่องหมายตีนการะบุไว้ว่าตรงนี้ใช้หนึ่งนี่หนึ่งหนึ่งหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าเขาอาจจะระบุว่าแบบอ่ะใช้เสมอภาคก็คือเป็นหนึ่งส่วน แต่ถ้าเกิดเป็นหนึ่งส่วนเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าถ้าเป็นยาอะไรใช้เท่าไหร่ ก็คือถ้าเกิดเป็นยาต้มเนี่ยเราจะใช้หนึ่งบาทนะคะ หรือเท่ากับสิบห้ากรัม ยาผงเนี่ยจะใช้หนึ่งสลึงหรือ สามจุดเจ็ดห้ากรัม ยาดองจะใช้หนึ่งเฟื้องหรือว่า หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้ากรัม ยาแทรกเนี่ยจะใช้กึ่งหรือว่าครึ่งหนึ่งนะคะ เอามาแทรกคือใส่ลงไปกึ่งหนึ่งหรือว่าครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร ตรีผลาเนี่ยตัวยาเนี่ยในพิกัดมันจะเสมอภาค ยกเว้นมหาพิกัดนะที่จะไม่เสมอภาค ถ้าเป็นเสมอภาคแล้วเป็นพิกัดตรีผลาเนี่ย พิตรีผลามีอะไรบ้าง สมอพิเภก สมอไทย มะขามป้อมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจะใช้อย่างละหนึ่งส่วน ถ้าเราต้องการทำเป็นยาต้มก็แปลว่าเราจะใส่สมอพิเภกหนึ่งบาท สมอไทยหนึ่งบาท มะขามป้อมหนึ่งบาท แล้วหนึ่งบาทก็เท่ากับเท่าไหร่ สิบห้ากรัม นี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใส่อย่างละสิบห้ากรัม สรุปว่าเราจะใช้ยาทั้งหมด สี่สิบห้ากรัม เป็นต้นเนาะ ถ้าเป็นยาผงก็คือสามสลึง เพราะว่าใช้อย่างละสลึงนั่นเอง แต่เวลาเราทำจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่ขนาดนี้ก็ได้นะ เราทอนส่วนลงมาก็ได้ เพราะไม่งั้นบางทีหม้อมันใหญ่เกินไปแล้วมันกินไม่หมดนะคะ ถัดมาเวลาในพิกัดเนี่ยคณะเภสัชเนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็นสามหมวดนะคะ หมวดแรกก็คือจุลพิกัด หมวดที่สองก็คือพิกัด แล้วก็หมวดที่สามก็คือมหาพิกัด ในจุลพิกัดเนี่ยคือการจำกัดตัวยาน้อยชิ้น ชื่อเดียวแต่ว่าต่างกันห้าอย่าง ก็คือต่างกันที่ขนาดที่สีที่รสที่ชนิดแล้วก็ถิ่นที่เกิด ซึ่งในห้าอย่างเนี้ยก็ถามออกสอบแล้วนะว่าจุลพิกัดเนี่ยต่างกันที่อะไรหรือว่าข้อใดไม่ใช่สิ่งที่ต่างกันของจุลพิกัด เพราะฉะนั้นจุลพิกัดต่างกันห้าอย่างคือขนาด สี รส ชนิด แล้วก็ถิ่นที่เกิดนะคะ ตัวถิ่นที่เกิดเนี่ยมักจะผิดกันเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเขียนเป็นว่าที่อยู่ไม่ใช่นะ หรือว่าที่ตั้งไม่ใช่นะ ต้องเป็นถิ่นที่เกิดนะคะ หมวดที่สองก็คือพิกัด ตัวพิกัดเนี่ยคือตัวยาตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป เรียกชื่อเดียวกันน้ำหนักเสมอภาค แล้วก็สุดท้ายคือมหาพิกัด คือตัวยาหลายสิ่ง น้ำหนักไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปแก้สมุฏฐาน แก้ในกองฤดู กองธาตุกำเริบ หย่อน พิการ โรคแทรกตามอะไร ซึ่งมหาพิกัดเนี่ยจะมีมหาพิกัดตรีอยู่สามมหาพิกัด มหาเบญจอยู่ห้า แล้วก็มหาพิกัดทั่วไปอยู่หนึ่งนะคะ นี่คือทั่วไปเกี่ยวกับคณะเภสัชนะ ซึ่งหน้านี้ก็มีออกคำถามสักประมาณข้อหรือสองข้อแล้วนะคะ ถัดมาเรื่องของจุลพิกัด จุลพิกัดที่บอกว่ามันต่างกันห้าที่นะคะ ที่แรกที่เราจะดูคือต่างกันที่ขนาด ขนาดเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นน้อยกับใหญ่ แต่จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นเล็กใหญ่ก็คือตัวขานั่นเองนะคะ เราเรียกว่าขาทั้งสองก็คือขาอะไร ขาเล็ก ขาใหญ่ ส่วนต่างกันขนาดทั้งหมดที่บอกว่าเป็นน้อยใหญ่มีอะไรบ้าง หนึ่ง กระพังโหม สอง ตับเต่า สาม เปล้า สี่ เร่ว แล้วก็ห้า ส้มปุ้ง มีทั้งหมดห้าตัวนะคะ <coughs> ทวนนะ จะมีต่างกันที่ขนาดน้อยใหญ่จะมีกระพังโหม ตับเต่า เปล้า เร่ว แล้วก็ส้มปุ้ง ส่วนถ้าเกิดเล็กใหญ่ก็คือจะต่างกันที่ขนาดก็เป็นเล็กใหญ่นะคะ <coughs> ถัดมานะ ต่างกันที่สี สีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแดงกับขาวนะคะ แต่จะมีอยู่ทั้งหมด ห้าตัวที่ไม่ใช่แดงขาว ตัวแรกคือกำมะถันทั้งสองเนี่ยก็คือจะเป็นแดงกับเหลือง กำมะถันเป็นแดงเหลืองนะ แล้วก็จะมีสี่ตัวที่เป็นดำขาวก็คือบูนไก่วานไทย เราจำว่าบูนไก่วานไทยนะ บูนคืออะไร การบูนก็คือการบูนทั้งสองนะคะ ก็เป็นการบูนดำการบูนขาว ดูบูนไก่นะ ไก่ก็คือกระดูกไก่นะคะ ทั้งสองก็เป็นกระดูกไก่ดำกระดูกไก่ขาว วานก็คือกระวานทั้งสองก็คือกระวานดำกระวานขาว แล้วก็ไทยก็คือพริกไทยทั้งสองก็คือพริกไทยดำพริกไทยขาว หรือเรียกอีกอย่างว่าพริกไทยร่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นมีอยู่ห้าตัวที่ไม่ใช่แดงขาวนะ ทวนอีกที กำมะถันคือกำมะถันแดงกับเหลือง ส่วนถ้าเกิดเป็นดำขาวก็มีสี่ตัวก็คือบูนไก่วานไทย ก็คือการบูนทั้งสองดำขาว กระดูกไก่ทั้งสองดำขาว วานกระวานทั้งสองนะคะ ดำขาว แล้วก็พริกไทยทั้งสองก็คือดำขาวหรือว่าพริกไทยร่อนก็ได้ คราวนี้แล้วต่างสีที่เป็นแดงขาวมีอะไรบ้าง ก็มีหนึ่งกะเพรา สองหัวกระดาษ สามต้นก้างปลา สี่ขี้กา ห้าชะนาง หกแค เจ็ดจัน แปดเจตมูลเพลิง เก้าเทียน สิบบัวหลวง สิบเอ็ดผักเป็ด สิบสองผักแพรว สิบสามฝ้าย สิบสี่เถามวก สิบห้าละหุ่ง สิบหกสัตบงกช แล้วก็สิบเจ็ดคือหางไหล มีสิบเจ็ดตัวนะคะที่เป็นแดงขาว ทวนอีกทีนะ แดงขาวจะมีกะเพรา หัวกระดาษ ต้นก้างปลา ขี้กา ชะนาง แค จัน เจตมูลเพลิง เทียน บัวหลวง ผักเป็ด ผักแพรว ฝ้าย เถามวก ละหุ่ง สัตบงกชนะคะ หางไหล พวกนี้เป็นแดงขาวทั้งหมดเลยนะ นี่คือต่างกันที่สี ถัดมาจุลพิกัดต่างกันที่รสนะคะ จะเป็นเปรี้ยวหวานซะส่วนใหญ่ จะมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นฝาดมันก็คือมะขามเทศ ต่างรสนะ มะขามเทศจะเป็นฝาดมัน แต่มะขาม มะปราง มะเฟือง พวกนี้เป็นเปรี้ยวหวานทั้งหมดเลยนะคะ มะขาม มะปราง มะเฟือง เปรี้ยวหวาน มะขามเทศเป็นฝาดมัน ต่างกันที่สามอย่างแล้วนะ ขนาด สี แล้วก็รส ถัดมา ตัวต่างกันที่ชนิดนะคะ อย่างที่สี่ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้กับเมียนะ ก็คือมีกระพังโหม เกลือ ตำแย ผักปอด มะยม หมาก แล้วก็ศิลายอน พวกนี้ต่างกันที่ผู้เมียก็คือเป็นกระพังโหมทั้งสอง ก็เป็นกระพังโหมตัวผู้กระพังโหมตัวเมีย อย่างนี้เนาะ เกลือตัวผู้ เกลือตัวเมีย ตำแยตัวผู้ ตำแยตัวเมีย ผักปอดตัวผู้ ผักปอดตัวเมีย มะยมตัวผู้ มะยมตัวเมีย หมากตัวผู้ หมากตัวเมียนะคะ ศิลายอนตัวผู้ แล้วก็ศิลายอนตัวเมียนะ อันนี้คือต่างกันที่ชนิดผู้เมีย แต่มีตัวหนึ่งที่เป็นผู้กับจันก็คือเบี้ยนะคะ เบี้ยทั้งสองจะเป็นเบี้ยผู้แล้วก็เบี้ยจันเอง สุดท้ายจุลพิกัดต่างกันที่ถิ่นที่เกิด ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านกับป่านะคะ ก็คือมีอะไรบ้าง มีกระท้อนบ้านกระท้อนป่าเนาะ กระทือบ้านกระทือป่า ขี้เหล็กบ้านขี้เหล็กป่า เขาวัวบ้านเขาวัวป่า ชำมะเรียงบ้านชำมะเรียงป่า ปรงบ้านปรงป่า ประยงบ้านประยงป่า ผักหวานบ้านผักหวานป่า ยอบ้านยอป่า แล้วก็สะเดาบ้านสะเดาป่า พวกนี้ต่างกันที่บ้านป่านะ ทวนอีกทีจะมีกระท้อน กระทือ ขี้เหล็ก เขาวัว ชำมะเรียง ปรง ประยง ผักหวาน ยอ สะเดา ต่างกันที่บ้านกับป่า แต่จะมีอยู่สี่ตัวที่เป็นไทยกับเทศนะคะ เอม เห็ด คุณเชย เอม เห็ด คุณเชยนะคะ เอมคือชะเอม เห็ดคือชุมเห็ด คุณคือหัสคุณ เชยคืออบเชยนะคะ เอม เห็ด คุณเชย ชะเอม ชุมเห็ด หัสคุณ อบเชย พวกนี้ต่างกันที่ไทยกับเทศ ก็เลยเป็นชะเอมไทย ชะเอมเทศ ชุมเห็ดไทย ชุมเห็ดเทศ หัสคุณไทย หัสคุณเทศ อบเชยไทย อบเชยเทศ สี่ตัวนี้นะ เอม เห็ด คุณเชย ไทยกับเทศ แล้วก็มีข้าวเย็น เป็นข้าวเย็นเหนือ ข้าวเย็นใต้ เกล็ดหอยเป็นเล็กกับใหญ่ บางคนก็งง อ้าว มันเป็นเล็กกับใหญ่ ทำไมมาอยู่ในถิ่นที่เกิดนะคะ ก็ต้องตามนี้ไปนะ เพราะหนังสือมันเป็นแบบนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะไปแก้ได้ แต่ส่วนใหญ่พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เขาก็จะไม่ค่อยออกสอบ เพราะว่ามันมีการแบบเหมือนฟ้องกันได้นะคะ แต่ให้เราจำไว้ว่าเกล็ดหอยเนี่ยเล็กกับใหญ่เนี่ยมันอยู่ในถิ่นที่เกิดละกันนะ ดีเกลือจะเป็นดีเกลือไทย ดีเกลือฝรั่งนะ ดีเกลือไทย ดีเกลือฝรั่ง มะระจะเป็นมะระขี้นก หรือว่าผักไหกับมะระจีน สลอดนะคะ จะเป็นสลอดบก สลอดน้ำ แสมจะเป็นแสมสาร แสมทะเล ตัวสุดท้ายคือสีเสียดนะคะ จะเป็นสีเสียดแขก แล้วก็สีเสียดไทย คราวนี้เวลาที่เราตอบในจุลพิกัดตัวสีเสียดเนี่ย ถ้าเขาถามว่าจุลพิกัดต่างกันที่อะไร ก็ต้องต่างกันที่ถิ่นที่เกิดคือสีเสียดแขก สีเสียดไทย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาถามเนี่ยคือตัวนี้ว่าชื่ออะไร วางลงมาแล้วมันเป็นสีเสียดที่มันเป็นสีออกสีทองทองน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ต้องตอบว่าสีเสียดเทศนะ เพราะจริงๆชื่อเขาว่าคือสีเสียดเทศ แต่ในจุลพิกัดเราเรียกมันว่าสีเสียดแขกนะคะ คราวนี้จบละจุลพิกัดมีทั้งหมดห้าอย่าง เวลาคำถามมาเขาก็จะถามว่า ข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับจุลพิกัดต่างสีหรือว่าข้อใดไม่ถูกต้องแค่นี้เลย ก็จะมีกอไก่ กะเพราแดงกะเพราขาว ขอไข่เทียนแดงเทียนขาว คอควายกำมะถันแดงกำมะถันขาว งองูกะวานดำกะวานขาว อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคืออะไรคะ กำมะถัน เพราะว่ากำมะถันจะต้องเป็นแดงกับเหลืองนะ หรือไม่ ก็อาจจะถามว่า เอ่อ สะเดา อย่างนี้ก็ได้สะเดาเป็นจุลพิกัดต่างกันที่ใด ก็คือเป็นต่างกันที่ถิ่นที่เกิด เพราะว่ามันเป็นสะเดาอะไรคะ สะเดาบ้านสะเดาป่านั่นเอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือจบแล้วนะของจุลพิกัด ถัดมาเรามาดูเรื่องตัวพิกัดนิดนึงก่อนละกันนะคะ ตัวพิกัดเนี่ยเขาบอกว่าพิกัดยา มันคือการจำกัดจำนวนตัวยาตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป รวมเรียกชื่อเดียวกัน เป็นคำตรงหรือคำศัพท์ แล้วใช้น้ำหนักเสมอภาค พิกัดจะต้องเป็นน้ำหนักเสมอภาคเสมอนะ โดยการที่ว่าพิกัดยาสองสิ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดสองพิกัดก็คือทะเว พิกัดยาสามสิ่งจะมีทั้งหมดสามสิบพิกัดก็คือพิกัดตรีสามสิ่งจะเรียกว่าตรีนะ พิกัดยาสี่สิ่งนะคะ เราเรียกว่าจัตุเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่พิกัด พิกัดยาที่มีห้าสิ่งเราเรียกว่าเบญจเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบแปดพิกัด พิกัดยาเจ็ดสิ่งเราเรียกว่าสัตตะเนี่ยมีทั้งหมดหกพิกัด พิกัดยาเก้าสิ่งเราเรียกว่านวะเนี่ยมีทั้งหมดหกพิกัด แล้วก็พิกัดยาสิบสิ่งมีอยู่สอง เราเรียกว่าทศะนะคะ แล้วก็สุดท้ายพิกัดพิเศษนะคะ ก็แล้วแต่เลย บางอันก็สอง บางอันก็สาม บางอันก็ห้า บางอันก็เจ็ดเนี่ยพวกนี้มีทั้งหมดสี่พิกัดนะคะ ตัวพิกัดพิเศษ รวมทั้งหมดมีเจ็ดสิบสองพิกัด คราวนี้เรามาดูพิกัดยาสองสิ่งก่อน พิกัดยาสองสิ่งนะคะ เราจะเรียกมันว่าทะเว นะ ทะเวคือสอง มีอยู่แค่สองตัวเท่านั้น คือทะเวคันธา เรียกอีกชื่อว่าทะเวสุคน กับอีกอันคือทะเวติคันธา ซึ่งทั้งทเวคันธาและทเวติคันธาเนี่ยจะใช้ อยู่แค่สองตัวยาเท่านั้นก็คือบุญนาคกับมะซาง แต่ในทเวคันธาเราจะใช้ส่วนของราก แต่ถ้าเป็นทเวติคันธาเราจะใช้เป็นดอกแก่นรากสามส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นในพิกัดทเวคันธา หรือทเวสุคนเนี่ยมันคือพิกัดตัวยากลิ่นหอมสองสิ่ง ที่ใช้รากของตัวยาสองอย่างก็คือรากบุญนาคกับรากมะซาง คราวนี้ ตัวสรรพคุณของตัวยาถ้าเป็นพิกัดอื่นนะคะจะไม่ถามจะไปถามตัวสรรพคุณของพิกัดรวม แต่ยกเว้นตัวสรรพคุณของพิกัดทเวคันธากับทเวติคันธาที่คำถามจะถามตัวสรรพคุณของตัว ตัวยานี้ได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำก็คือพิกัดทเวคันธาหรือทเวสุคนนะ ถามตั้งแต่ตรงนี้เลยว่าตัวยากลิ่นหอมสองสิ่งคือชื่อพิกัดอะไรถามแบบนี้ก็ได้นะก็คือทเวคันธาหรือทเวสุคนนั่นเอง ตัวรากบุญนาคเนี่ยสรรพคุณคือขับลมในลำไส้ ส่วนรากมะซางเนี่ยคือจะแก้โลหิตแล้วก็แก้กำเดาโทษทีไม่ใช่น้ำเดานะแก้กำเดานะคะ แก้กำเดา รากมะซางนะเป็นแก้กำเดา คราวนี้เรามาดูพิกัดทเวติคันธาบ้างอย่างที่บอกว่าทเวติคันธาคือยังใช้สองอย่างเหมือนเดิมคือบุญนาคกับมะซางแต่เราใช้สามส่วนเพราะฉะนั้นเขาเลยชื่อว่าเป็นตัวยากลิ่นหอมสามอย่างในยาสองสิ่ง สามอย่างก็คือดอกแก่นรากนั่นเองนะคะในยาสองสิ่งก็คือบุญนาคกับมะซาง ดอกบุญนาคเนี่ยจะบำรุงโลหิตแก้กลิ่นเหม็นสาบสางในร่างกายนะคะ นาคมีกลิ่นสาบเราจำนี้ก็ได้เนาะดอกนาคมีกลิ่นสาบนะคะแล้วก็ดอกมันบำรุงโลหิตส่วนแก่นเนี่ยแก่นบุญนาคจะแก้รัตตปิตโรคนะ แก่นบุญนาคแก้รัตตปิตโรครากบุญนาคจะขับลมในลำไส้ตัวเดียวกับในพิกัดทเวคันธาเลยนะคะรากบุญนาคขับลมในลำไส้ ส่วนดอกมะซางซางนะคะเราจำซางชอช้างซอโซ่เนาะกลายเป็นชอช้างก็คือชุ่มชื่นชูกำลังดอกมะซางชุ่มชื่นชูกำลังส่วนแก่นมะซางเนี่ย จะแก้คุดทราชแก้เสมหะแล้วก็แก้ไข้สัมประชวร รากมะซางเหมือนเดิม แก้โลหิตแล้วก็แก้กำเดานะคะ ถ้าเราจะจำคือดอกแก่นรากปุนแนกดอกแก่นรากมะซางก็จะเป็นสาบโลกลมชุ่มชวนกำนะคะ อันนี้คือพิกัด ทะเวซึ่งมีสองอัน จบคลิปแรกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาอีกสัก สิบนาทีมาต่อพิกัด กันนะคะ ตั้งแต่สามสิ่งขึ้นไป